น้องเจมส์ใช่ไหมเจมส์วูฟ
ครับ ครับ
ไรเดอร์เหรอใช่ไหม
ครับ ครับ
ครั้งแรกนะครับที่ได้เจอกันนะครับน้องอยู่เชียงรายนะครับพอดีผมไปซื้อ CBR 600 น้องส่งมาเพราะผมขึ้นเชียงใหม่นะครับน้องก็เลยส่งมาว่าพี่ผมมี 600 นะก็เลยอ่ะโอเคไหนๆไปแล้วก็เชียงรายสักแมตช์หนึ่งก็เลยได้ 600 มาแต่พอไปถึง 600 เนี่ย 600 จบแน่นอนอยู่แล้วเพราะคุยกันเรียบร้อยแล้วไปเห็น 2 คันนี้จอดอยู่นะครับก็คือของดีๆมันไปอยู่ไกลนะทำไมมันต้องไปอยู่แถวๆนู้นนะรับมาหมดเลย 3 คันนะน้องเจมส์ให้ราคามาที่แบ่งปันกันนะเพราะน้องก็อยู่ทางนู้นขอราคากันโอเคมากนะครับ
ก็ติดตามพี่ท็อปแกมานานแล้วครับในเพจSUPERBIKECENTER ครับผมก็รถสวยๆทั้งนั้นครับ <laughs> ก็คือนี่ครับก็ต้นแบบร้านในฝันครับ <laughs> ครับ
ครับ จริงๆจริงๆรถทุกคันคือเราใช้คำว่าเกินนะเกินกว่าที่คิดไว้นะสภาพรถน้องจริงๆต่อให้น้องอยู่เชียงรายนะแต่ผมบอกก่อนว่า คือร้านน้องเขารถสวยจริงผมต้องบอกเลยว่ารถสวยจริงคือมันสวยจริงอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแต่คือมันอยู่ในความรู้สึกเราที่เราทำรถออกมาแต่ละคันนะครับเราก็จะรู้ว่าแบบนี้คือรถสวยนะครับไปเจอรถน้องเขาทุกคันเลย ตำหนิมีไหมคือมีแล้วก็บอกหมดแล้วก็ชัดเจนด้วยชัดเจนทุกรายละเอียดเลยนะก็ในเรื่องของรถคือเรารู้สึกว่าเป็น feel แบบคือซื้อมาแล้วตั้งขายได้เลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับในเรื่องของสภาพรถสวยมากมาดูแต่ละคันนี่เอาดูคันนี้ก่อนเลย
อันนี้ลูกรักเลยครับ
อันนี้ลูกรักเลยใช่ไหมโอ้ยแต่สวยจริงสวยจริงอันนี้เข้ามาใหม่แต่คงจะยังไม่ได้ขาย
ลูกรักครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวขอเก็บไว้ขี่ก่อนนะครับคันนี้ 3R ปี 23 นะ
ใช่ครับ
ไมล์วิ่งเพียง 1,500 โล คือสุดมากนะ 1,500 โลคันนี้ของแต่งมาครบเลย นะครับแล้วก็ประเด็นคือรู้ไหมยังไงเวลาซื้อของเนี่ยซื้อรถเนี่ยบางคันของแต่งมาเยอะๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ของเดิมนะแต่นู่นของเดิม
ครับ
ของเดิมแบบกองพะเนินมากของเดิมโคตรเยอะอ่ะคือของเดิมให้ทุกชิ้นใช้คำว่าครบทุกชิ้นนะครับอันนี้มาจาก 3R คันนี้นะครับท่อล้อปั๊มเบรกพักเท้าคาร์บอน คือครบหมดนะครับก็อันนี้ชอบก็เลยรับมานะครับสวยสวยเดี๋ยวจะลองขี่ดูนะครับก็คันนี้เป็น 3R เดี๋ยวเรื่องของเปิดราคาขายเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะต้องขอเก็บไว้ขี่ก่อนนะครับคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้สำหรับใครที่ชอบ S 1000 ปีอะไรเจมส์คันนี้
คันนี้ปีคศ19.20
19.20
ใช่ครับเป็นตัวโมเดลสุดท้ายก่อนจะเปลี่ย
2,000 โล
นโฉมครับ เป็น ABS Pro
ใหม่มากเนี่ยลองเดี๋ยวขอดูให้ทุกคนดูใกล้ๆนิดนึงสำหรับคันนี้
ครับ
ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ S 1000 ปี 2019.20 ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น ABS Pro นะคันนี้
ใช่ครับสีไต
ต้องบอกก่อนคือสภาพรถเนี่ยมันขายด้วยเลขไมล์นี้บางครั้งนะบางครั้ง คันนี้ ABS Pro เลขไมล์อยู่ที่ 2,760 โล คันนี้พี่เปิดราคาขายได้เลยนะเจมส์นะ
ได้เลยครับพี่
พี่ตั้งราคาไว้ 569 569,000 บาท ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่อ่ะ
จัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีมันอยู่ประมาณ500,000ต้นๆเนี่ยพี่
500,000ต้นๆโอเคดาวหลักหมื่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
53 มั้งถ้าจำไม่ผิด
น่าจะประมาณนั้นนะพี่
ตะวันออก 53 ตะวันออกได้ 53 นะครับก็
อ๋อครับอาตัวออกครับ
569 นะครับดาว 39,000 แต่รถ 2,000 โลนะรถ 2,000 โล ยางนี่คือแบบ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับยางนิ่มมากเป็น SP ยางถนนนะ SP ยางถนน การ์ดหม้อน้ำ Evotech นะครับกันล้มล้อ Evotech ปั๊มบนอิตาลีคอซ่านะครับแล้วก็มือคลัตช์เป็น TWM ชิล MRA อุดกระจก Lightech ครบใน step เบื้องต้นที่ควรจะมี นะแล้วก็ที่สำคัญได้ท่อออสติน GP1R นะครับคาร์บอนท่อโคตรใหม่ ท่อโคตรใหม่ไม่ขายรถหน่อยเหรอ
ครับ <laughs> เอาให้ท็อปขายแล้ว
ช่วยพี่ขายหน่อยดิ โอเคก็ทั้ง3 คันนี้นะครับก็นี่ 600อีกคันหนึ่งคือรถทุกคันที่รับมาเนี่ย
ครับ ก็รถสวยครับ
มันมาในสภาพที่พร้อมใช้แล้วก็พร้อมขายได้เลยนะต้องยอมรับว่า รถร้านน้องเขาสวยจริงๆนะครับ ถูกใจทุกคันเลยนะครับก็ ซื้อมาทั้ง3คันเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องรายละเอียดลงหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็นน้องเจมส์นะขอบคุณด้วย
ครับพี่ครับยินดี
ที่ติดตามพี่
ยินดีครับยินดี
นะครับก็จริงๆเราก็อยากจะให้ร้านบิ๊กไบค์มือสองหลายๆร้านเนาะ
ครับ
ทำรถออกมาแบบนี้นะอันนี้ถือต่อให้อยู่ไกลนะเฮ้ยแต่คุณภาพแบบคือดีมากนะครับต้องใช้คำว่าดีมากจริงๆทำแบบนี้ต่อไป
ครับ ครับพี่ครับยินดีครับ
นะรถสวยๆรถสวยๆทำออกมาทุกคนเขาชอบหมดแหละ
ครับ
เหมือนใจเขาใจเราอะใช่ไหมอย่าทำให้คนที่เขาคาดหวังผิดหวัง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วบางคนเขาจ่ายได้นะถ้ารถสวย
ครับ
บางคนซื้อราคาย่อนึกออกไหมครับตรงนั้นถูกกว่า 20,000 30,000 แต่บางทีมันอาจจะไปเสียเพิ่มอย่างอื่น
ใช่ครับ
เสียเวลาเสียเงิน
ครับ
เสียใจที่ได้รถสภาพไม่สวยตรงปกมานะฮะแต่นี่ตรงปกทุกคันนะโอเคเรื่องของคุณภาพนะครับร้านน้องคุณภาพนะครับใครอยู่ฝั่งเหนือก็ผมรู้สึกว่ามาหลายคันที่ผมไปเอามาจากทางภาคเหนือเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ส่วนมากก็มาจากร้านเรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วมันก็จบง่ายทุกคันแล้วรถก็สวยทุกคันนะใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
CBR พันสีดำพี่ตั้ม
ใช่ใช่ครับที่เชียงใหม่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมก็ใช่ใช่ไหม โอเคเลยนะครับสำหรับสภาพรถนะฝากร้านน้องด้วยนะครับเป็นพันธมิตรกันนะ
ครับ ได้ครับพี่
พี่ฝากด้วยนะมีรถสวยๆบอกพี่ด้วยนะ
ได้ครับยินดียินดีครับยินดีครับพี่
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องด้วยที่เอามาส่งถึงกรุงเทพนะครับมาส่งถึงที่นี่เลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับ